สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนครับ แฟน YouTube ช่องปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ ขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับเมื่อคืนหรือคลิปที่ผ่านมานะครับ เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ ผมก็ตอบ ว่ามันตอบทุกคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องครับเออถ้า คอมเมนต์ได้บ่ได้ตอบก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบางทีมันเบิ่งบ่ทั่วถึงครับผมก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับให้ข้อเสนอแนะมาแนะนำอ่าเฮาเฮ็ดจังไดแหน่จังซี่เสนอมาได้นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเออแต่ว่ามื้อนี้นี่ สิเขียนป้ายต่อสิตัดขอบตัวหนังสือยังบ่ทันได้ตัดเนาะให้มันแดดอ่อนจักหน่อยก่อนครับอืม แต่ว่ามีแนวบอกพี่บอกน้องนะครับสำหรับแฟนครับแฟนละครผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์ครับ ในวันที่สามสิบสิฮอดนี่พี่น้องครับเพิ่นเอามา rerun อีกครับ เออเพิ่นเอามา on air ทั้งช่องเจ็ดสีอีกครับ อ่าจันทร์อังคารน่าจะเป็นจันทร์อังคารนะครับวันที่สามสิบนี่เด้อครับเด้อละครหลังข่าวครับผมออกจากบ้านบ่ได้ปลอดภัยไว้ก่อน ขันเซ็ง ก็อย่าลืมเบิ่งเด้อผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์นอนเบิ่งละครครับพี่น้องเนาะ อ่ะสู้ๆให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับระมัดระวังเจ้าของครับขันออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมส ใส่แนวปิดปากทุกครั้ง แล้วก็อยู่บ้านกับมันล้างมือเสมอแล้วก็อย่าร่วม กันตั้งวงเหล่าจังซี่นะครับเนาะแล้วก็กินร้อนช้อนใครช้อนมันเด้อพี่น้องเด้อเอาละมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮ็ดหยัง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเบิ่งเม็ดผักที่ผมปลูกไว้ ว่ามันสิขึ้นจักเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมลงไว้นี่ประมาณสามมื้อ สามหรือสี่มื้อนี่แหละครับ อืม อาจจะขึ้นเป็นบางเม็ดบางพันธุ์บางบางชนิด แต่ว่าชนิดที่มันเกิดง่ายมันอาจจะขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้องไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งผักรอบบ้านครับ จักสิทายหยังพี่น้องทายอ้อมบ้านนี่แหละแต่ละมือให้พี่น้องครับ พ่อได้ให้ความคิดฮอดคิดถึงกันผมก็คิดฮอดพี่น้องครับไปไปเบิ่งผักครับผม ครับก่อนอื่นเบิ่งผักติ๋วก่อนพี่น้อง เมื่อนั้นมาเก็บใส่ต้มปลา พื้นที่หน่อยครับ ห่างกันกับประมาณ แปดสิบเซน หกสิบแปดสิบเซน เอาให้ได้หลายที่สุดอันนี้ต้นนั้นกวักมรกตที่ผมเอาใบอ่าสำหรับพี่น้องที่เคยเบิ่งคลิปเก่าๆผมนะครับ ผมเอาใบมันมาเสียบเลยครับใหญ่แล้ว เห็นบ่ กวักมรกตปลูกง่ายพี่น้องแค่เอาใบมาปักลงซื่อๆนี่เนาะ นี่เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าบ้าน เรียกทรัพย์เข้าบ้านเพิ่นว่า อืมปลูกหลายๆคือบ่เห็นเรียกปานใดเนาะ เออ อันนี้ก็ต้นอ่า ต้นมหัศจรรย์ บ่ค่อยเป็นหมากครับต้นมหัศจรรย์นี่กินแล้วก็เวลาเราไปกินบักนาวมันสิบ่ส้มมันสิหวานครับ ของส้มกลับกลายเป็นหวานคือต้นมหัศจรรย์ อันนี้ก็ผักเมก พี่น้องสิได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะครับเบิ่งอีกนี่ คือเป็นการอัปเดตผักเจ้าของนะครับมีชะม่วง โอ้ยต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มไกลๆชะมวงชะมวง อ่า อันนี้ก็ต้นเหลียง เอ้ยปงยอดแล้วพี่น้องใบเหลียง นี่ ผมเพิ่งเห็นมันปง มันโดปงโดนแล้วเนี่ย ใบเหลียงใบเหลียงใบเหลียงสิได้พดน้ำใบเดินแห้ง มุมแรงมาเนาะล่ะเอ้ย มุมอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะให้น้ำเอามาสามต้นครับเหลืออยู่สองต้น ต้นเหลียง อันนี้ก็เอาบักแข้งมาลงจักสิยั่งบ่ยั่ง ดินมันแน่นครับ บางต้นก็ดูแลบางต้นก็บ่ได้ดูแล อันนี้ก็ นี่แหละครับ มันสิแพร่งามตัว บ่ได้เซ็ตใบฝุ่นเกาะ ครับ โอ้งามดีดีพี่น้องแต่ กวักมรกตเรียกทรัพย์เข้าบ้าน มื้อนี้ให้เบิ่งทุกผักเลยครับทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้ นี่ งามอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะกวักมรกต นี่เอาใบมาเสียบด้วยครับนี่ การ การขยายพันธุ์กวักมรกต เอาใบเอากิ่งตัดกิ่งเป็นท่อน อันนี้ก็ บักบวบ บวบกลม ว่าได้เป็นดอกอยู่พี่น้องมันโดนบ่นี่ผมบ่เคยปลูก สิว่าเป็นอยู่บ่เฮ้อ สิบ่มีตัวผู้ตัวแม่ดอกที่เนาะ อ่า จะคันเป็นหมากก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะบวบกลม อ่านะครับช่วงนี้ได้อยู่บ้านอยู่ดอกครับต้นไม้ก็สิได้น้ำตลอด มาเบิ่งครับพี่น้องอันนี้สิเป็นอ่าอหย่างน้อนี่เนาะ เอาลงไว้เราก็ลืม น่าจะเป็นบวบอ่าบวบไต้หวัน นี่ครับน่าจะเป็นบวบไต้หวัน นี่ บวบไต้หวันบวบไต้หวัน สองอันนี้จำได้อยู่ อันนี้บักแปบโอ้นี่บักแปบบักแปบขึ้นแล้วบ่แม่นบ่แม่น อันอันนั้นบวบไต้หวันอันนี้บักแปบ แปบขึ้นแล้วพี่น้อง อ่าบักแปบ สีม่วงไหมครับบัก บักแปบแหล่ เนี่ย เออ ขึ้นแล้วเด้อบักแปบสีม่วงพี่น้อง น่ะน่ะ ซุ่มพี่น้องเบิ่งใกล้ๆโอ้ ขึ้นครับขึ้นขึ้น บักแปบขึ้นสุดต้นเลย นี่ นี่บ่หลายเม็ด เอ้ยอะไรไม่ยังเลย อันนี้คือซีเมนต์ ผักขม ครับผักขมแดงเนี่ย มันมีสองผักขมผักขมแดงผักขมลาย ขึ้นแล้วครับกำลังขึ้นนะ บ่มีหมองวานกับวานนี่นี่แหละ ไปตายเอ้ยโอ้นี่เด้ไปยังยังอยู่ อันนี้ผักขมลายครับผักขมลาย นี่พี่ ผักขมพี่น้อง ขึ้นแล้ว เนี่ย โอ้ย ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ไปพี่น้องไปเบิ่งบักทั่วกัน อันนี้ต้น หวานหางจะ อันนี้ บ่ได้ขึ้นครับอันทั่วผ้า มีจัดเลย มันเม็ดใหญ่หรอมัน จังไดหรอมัน ผมก็บ่เคยปลูก ต้องได้เอาเม็ดมันไปห่อผ้าเบิ่ง ตั้งหากดู อันนี้ รอดอยู่ครับนี่เนาะ หว่านหางจระเข้ ผมใหญ่มากเมื่อนั้นแหละครับงามอยู่ นี่ ผ่านผ่านพี่น้อง กำลังเพิ่นได้แดดเด้ กำลังซืน พริก ผักชีกะสิ ต้นนี้เหมือนจะตายแต่ว่าก็ส่งสิฟื้น จังใดดอก งามอยู่ครับพี่น้องซุ่มนี่ฟื้นแล้ว จากเอามาปักมาซ้ำไว้ นี่บักทั่ว เล่มห้อยเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วครับทั่วพุ่มทั่วพุ่ม คิดหยังบ่ออกเอาบักทั่วพุ่มไปก่อน มันบ่ได้เฮ็ดข้างยากขึ้นแล้วครับ แล้วก็สิเอาไปใส่อันที่มันบ่ขึ้น นี่ นี่พี่น้อง ขึ้นอยู่ดอก อันนี้บ่ขึ้น ก็เอาที่มันไหลมาใส่เอาเนาะ คือว่าเขาเพาะไว้ครับ อันนี้ขึ้นหลายอยู่ครับนี่ ให้เพิ่นใหญ่แข็งแรงกว่านี้ก่อนจังใหญ่ เออ ไปไปเบิ่งมุมนั่นอีก มุมเก่าเฮานี่ละ เอ้ยเบิ่งต้นแค่ ต้นแค่ยังอยู่ครับ ฟื้นแล้วผมว่ามันสิบ่ยัง นี่ครับแค่พันเตี้ยแค่ขาว พันเตี้ยซ้ำนี่ออกดอกแล้วเด้ที่ผมเอามานี่ต้นซ้ำนี่เป็นดอกค่าต้นเลยครับ แต่ว่าเอามาเพล็ดมันเหี่ยวมันบ่ได้พักผ่อน <laughs> อืม อันนี้ก็น้อยนา น้อยนาไต้หวัน พี่น้อง ถ้าเบิ่งหมากมันเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนครับ ติดตามตลอดครับ สองปีพุนละบ้าง เนี่ย สองปีพี่น้องก็อย่าลืมติดตามเด้อครับเด้อ นี่ติดตามแค่แค่ แค่พันเตียน้ำครับแค่ขาว นี่ นี่สองต้นนี่กับแค่เด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตามตอนต่อไป อันดีปีก็เก็บเมื่อวานนี่ครับ ดีปี อืม ขึ้นหลายอยู่พี่น้องน้อยๆ ลูกหลานเพื่อนก็เก็บบอกเพื่อนมาเก็บตากแห้งแล้วก็ไปตำ หาหน่อไม้มาเด้อวันนี้ถือฝนไหม พูดน่ะอย่านั่ง เอ้ยถือฝนไหมพี่น้องเอ้ย ดีปีกับยานางมาอยู่น้ำกันบานมั้งครับ ผู้ใดเมาเมามาเก็บเหนียวดีปีไปแกงใส่หน่อไม้ละ อันนี้ก็เช่นเคย ดีปลาหมอ ดีปลากั้งดีปลาหมอเขาก็เอิ้น กำลังใบงามครับกินกับลาบเนาะพี่น้องขมๆนี่ไหม นี่ ดีปลาหมอเด้อพี่น้องไปคนเบิ้ง สรรพคุณกระไรครับดีปลาหมอขมหวานตัวพี่น้อง อืมอันนี้ก็เช่นเคย หลังจากตัดแล้วเพิ่งกำลังจิปงเนี่ย หดน้ำไว้ตลอดเลย เนี่ย เอ่อผงชูรส ชายาบ่ คะน้าเม็กซิโกเขาก็เอิดเนี่ย แซ่บดิพี่น้องตะกี้ผมก็กินบ่เป็น เนี่ย แต่ว่าสัมผัสแล้วสวคันๆบ่พี่น้อง เป็นคันๆมือหน่อยหนึ่งนิดๆโอ้เดี๋ยวพ่อลวกแล้วตัวนี้ไหม ผักผงชูรสกันกำลังพ่อลวกแล้วเด้อ สำหรับ นี่ขึ้นอยู่ครับ นี่ อันนี้ก็ต้นไม้มงคลครับแก้วเจ้าจอม แก้วเจ้าจอมหกใบ อ่าต้นไม้ อ่าของ อ่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าบ่ นี่ครับแก้วเจ้าจอมไม้มงคลครับของรัชกาลที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาไปค้นเบิ่งครับแก้วเจ้าจอมมันจะมีสี่ใบและหกใบดอกงามงามพี่น้องแก้วเจ้าจอมครับ ไม้มงคลไม้มงคลรัชกาลที่ห้า อันนี้เบิ่งดูแล้วพี่น้องเก็บไปจนสิเบิดแล้วมาเด้อว่าสิเอาแนว อันนี้ก็ขึ้นอยู่ครับนี่ นี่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  ทั่วทั่วเออทั้งนี้ขึ้นหลายอยู่ครับ อันนี้กำลังสิขึ้นปิ๊ปีเนี่ย นี่ครับ พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> อันนี้อันเดียว นี่ เห็นบ่นี่ ปึ๊บ สิได้กินอยู่ดอกอ่า มีเทื่อหนึ่งอะต้องมีเทื่อสองเนาะ ไปเบิ่งบักแตงพี่น้องไปเบิ่งบักแตง บักแตงขึ้นเองต้นเก่าละ เขี้ยเก่าละ มีอีกปะ ว้าว สิบ่ได้กินอีกอยู่ติ ได้กินสองหน่วยเลยดิ นั่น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 น่ะหดน้ำไว้ครับ ไว้คืออยู่ตัวนี้ นั่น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  เอ้ยพอได้เบิ่งเหรียญอยู่พี่น้องพอได้เบิ่งเหรียญอยู่หลายหมากอยู่ เออ ปานพี่บ้าแล้วปัน เออ นี่บักพริกบักพริก เก็บบักพริกไปให้ลูกโดดแกงหน่อไม้ ว้าย แดดไล่แหละพี่น้องเอ้ย บักพริกก็ขึ้นเอง นี่ อ้าวคือแล้วเว้ยบาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิได้กินแล้วอีกสามมื้อ ป๊าดเพิ่นขึ้นเองพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันบ่โพดเด้คันตั้งใจปลูกคือบ่งาม นี่มันโพดปุ๋ยเฮาไปเน้นมันโพด มันปู มาเอาเด้อไผสิมาเอาต้นอัน ทุ่นไปปลูกครับเนี่ย หายากเยอะครับ ผมนี่เลือกว่าเป็นเลยเด้อันใดทุ่น อันใดบอนน่ะ เอา มีหอดไข่บ่นี่เพื่อเอาไข่มาวางไว้บัด ฮ้อนหลายพี่น้องครับผักกับว่าย่างดอก มองนี้ <coughs> แตงมองนี้ผมก็เป็นอย่างผมคือบ่ทันได้ปลูกตอนนี้นะครับ ว่างหันผมมีโครงการว่าสิไป นี่แปลงผักผมเนี่ย ผมมีโครงการว่าสิ ปลูกเอ่อ เห็ดตับเต่าไหมพี่น้อง สิไปศึกษางาน คือป่ะพี่น้องครับ เนี่ย แปลงนี่ จากที่ผมเคยปลูก ผักพายน้อยเป็นเอาเอาผ้ามาปูไว้นี่ครับผ้าพลาสติกอีก มาปูให้เป็นบ่อน้ำปลูกพืชน้ำ วันนี้ผมสิเปลี่ยนเป็น ทดสอบ เพาะปลูกเห็ดตับเต่า เสียวต้นสโหนมันมีพันธุ์ของเพื่อนอยู่ครับ เอามาลงเอาเสื้อเห็ดมาลง สิกินทุกปีเลยบัดนี้ว่าจากทดสอบเบิ่งครับเพื่อเป็นการเรียนรู้เอาต้นสโหนเอาเห็ดตับเต่ามาลงสิไปศึกษาอยู่ตำบลสามเลื่อนอำเภอบางปะอินครับ ผมเห็นในทีวีเห็นใน YouTube พี่น้องก็สามารถศึกษาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาต้นสโหนมาปลูก ได้กินดอกพัดดอกมันพร้อมเฮ็ดของหวานได้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเขามาก็สิเห็นต้นสโนตั้งตรงแล้วก็ ถ้ากินเห็ดตับเต่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับสำหรับเช้านี้นะครับอัปเดต อ่าผักพี่น้องเพิ่นถามมา เพิ่นอยากเห็นท้ายให้เบิ่งแหน่ผักเจ้าลงไว้เพิ่นว่า โอ้ แดดร้อนหลายครับพี่น้อง เรียกน้ำย่อยซะก่อนสำหรับคลิปแรกสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็สิ เอ่อช่วงบ่ายอ่อนแดดอ่อนๆก็สิตัดขอบหนังสือแล้วก็สิขึ้นป้ายคือจังป้ายหมอลำตัวหลังคีย์บอร์ดแล้วก็สิ ร้องเพลงให้พี่น้องฟัง ต่อไปครับหาแนวเฮ็ดละครับพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆครับ กินข้าวกินปลาก่อนครับ เวลามีแถม นี่ไหมพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วเด้ผักแว่นนี่ไหม สร้างมีแท้
ตรงนี้เมื่อวานนี่เดี๋ยวมาทันฝนตก
ปา ด ผักแว่น ตำบักทั่ว แกงเห็ดอยู่ไส
เห็ดเผิ่ง
แกงเห็ดเพิงแกงเห็ดเพิง นี่ล่ะสิปลูกกันนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ดตับเต่ามันเฮาเอิ้นเห็ดเพิงหยัง
เห็ดเผิ่งอันนี้เห็ดเผิ่งทาน
เพิงท่ามบ่
จ้ะ
เห็ดเพิงท่าม
เห็ดเผิ่งทาน
เห็ดเพิงตาบ <laughs> นั่นนั่นนั่นตำบักแตง โอ้ยแกงเห็ดเพิงพี่น้องเลย คักปะยังบัดนี้ผู้ละถ้วยอ่ะ ผักแว่นนี่แม่ เจ้าบักเขือนี่แม่ อ่ะกินเลยจ้าขอบคุณครับ
เอา